สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ย
กินบ่ ว่าง
ข้าวตำหมากฮุ่งพี่น้อง กับน้องแหนวน้องนาพี่น้องเอ้ย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเด้อ แต่กินบ่
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เข้านำกันเด้อพี่น้อง ตำหมากฮุ่ง โอ้ น้องนาบ่ได้ออกกล้อง ถือว่าดนอีหลีเด้พี่น้อง
ยังบ่ได้กินฮอดผักบุ้ง
กินนี่แหละ
เอ้า
เบิ่งดูบ่ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ สบายดีพี่น้อง เข้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ตำหมากฮุ่งตอนแลงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 3 โมงแล้วเนาะ คันสิว่าตอนเที่ยงก็คือสิบ่แม่นแล้ว นี่ก็น้องแหนวน้องนามากินนำพี่น้องเอ้ย สามแม่น้อง เห็นเบิดทั้งคน มา มาพี่น้อง มา บาดนี้มีข้าวปุ้นมาพร้อมพี่น้องเอ้ย กับผักพร้อม อ๋อ เข้าอีกแล้ว บ่ฮ้อนท้องบ่ กิน ผักจม น้องนาก็บ่ได้ออกกล้องแต่เฮิงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ปีใหม่เนาะ เฮ็ดปีใหม่เด้อ อีหล่าก็
ข้าวปุ้น
อย่าดื้อเด้อ เด้อ
โดย
ปีใหม่ก็บ่ให้ดื้ออีหล่าว่า เผ็ดบ่ ใส่พริกหน่อยเดียวนะ ใส่พริกหน่อยเดียว
ใส่เผ็ด
ใส่หน่อยเดียวนี่ล่ะ อย่าหีบแฮงนะ ถ่ายรูปให้ได้บ่ ลืมยุบข้าวปุ้นไปพี่น้อง กินแต่ข้าวลืมยุบข้าวปุ้นไป ข้าวปุ้นแห้งพี่น้องนะ เอามายุบกับตำบักหุ่ง อยากคือบ่เข้าบ่ อยากครับ กินเหรอคุณ เอาข้าวปุ้นยุบเข้ากันดีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่ โดนความเนาะ
ดึงเนี่ยเดียว
บ่ความเนาะ
ที่กำลังเบิ่งกระทักกระตุก
ที่ไหน
ข้อออกที่นั่นน่ะ
กันได้นิด กันส้มเสี่ยวอมได้
เอฟซี ลูกค้ามันเอฟซีทั้งนั้น
แล้ว
มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ
ตำจนไม่ได้หมดค่ะ
เนาะ
แทงคนน้ำเอาขึ้นมา
เพื่อสิได้น้องน้ามาเข้าคลิปนำบ่แม่นสิง่ายพี่น้องเอ้ย หลังๆมานี่บ่อยากเข้าคลิปพี่น้องเอ้ย
ค่าโตเพิ่นแพงเนาะ ค่าโตน้องนาแพงขึ้นแพงขึ้น
จักยังนะกันเลย
เนาะ
อุ้ย
กินบ่พอไหมล่ะ กินบ่
แซ่บซ้ำได้ซ้ำสิแซ่บ
อยากกินบ่พอ
น่าเอาโต๊ะนี้แล้วแบบนี้
โอ้ยให้จ้ะ
น่ะไปเอิ้นบักลุยมากินน้ำแซ่บกันเลยปะ
คุณบ่
ไอ้แนมมากินด้วยนะ
เอาน้ำบ่
อันไม่อยากกินข้าว
อยากกินข้าวกันทำยากเรียวไป
ยอมเนาะ
ไม่กินข้าวก็ไปกินอยู่นอก
เดี๋ยวขอไปสักคนในหลัง
ยังไม่เข้าหน่อยยา
กินอยู่นอกคุณ
ตัวยังกินอยู่ กินจ้ะ
แซ่บที่นี่
กิน
แม่ไม่ไปให้
มากนะ
มาให้บุญอุ้ม มาเด้อ มานุ้ยตาตำมาแซ่บตำไป ได้กินข้าวน้องข้าวไข่น้ำตาไหลทุกอย่าง
ปีใหม่พี่น้องเอ้ย น้องสาวสองคนมาเข้าคลิปน้ำพี่น้อง กินส้มตำให้พี่น้องเบิ่ง ตำหุ่งครับพี่น้อง ปกติน้องนะเบื่อเข้าคลิปดังๆเลยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เข้าคลิปน้ำ ไม่ดื้อบาดนี้เด้อ ปีใหม่ไม่คือเก่าเด้อบาดนี้เด้อหลานเด้อ เด้อ ไม่ดื้อโมเนลคือเดียว ให้บอกความบาดนี้ ปีใหม่ให้เปลี่ยนให้แปลงแล้วบาดนี้ บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้อง พาน้องกินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นนั่นแหละ ยุบใส่ ผมยังไร เวลาก็มาคุกบ้งเนาะ ติดกันไหมอ่ะ ติด เดี๋ยวได้ยังแซ่บเนาะ โอเคเนาะพี่น้องบ่นั้นอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่น้องสาวสองคนพี่น้องบ่นั้นอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่นั้นสิขออวยพรให้ <coughs> พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้อง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะปีใหม่นี่ก็ ขอให้มีแต่ ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง สิ่งใดบ่ดีก็ขอ ให้ถิ่มไปนำปีเก่าเนาะพี่น้องนะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านแล้วก็ ผู้ใหญ่ทุกท่านเนาะที่คอยช่วยเหลือบ่าวนันและครอบครัวบ่าวนันพี่น้อง ขอให้ผู้ใหญ่ทุกท่านมีสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อคุณแม่ ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านและพี่ๆทุกๆท่าน ผู้ใหญ่ทุกท่านขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานและ FC ทุกคนก็ ขอขอบพระคุณนั่นแหละพี่น้องที่ให้กำลังใจมาตลอด ติดตามบ่าวนันมาตลอด ปีใหม่ก็เริ่มต้นใหม่อีหลาเผ็ดบ่ โอ้น้องนาเผ็ด น้องแนวสู้ว่าซั่น น้องแนวสู้อะ น้องนาเผ็ดอะ ที่จริงบ่นั้นก็บ่ได้ใช้บักพริกหลายเด้พี่น้องแต่ว่ามันเผ็ด มันเผ็ดนำผักเทียม ใส่หลายๆก็ญาติน้องเผ็ดก่อนสิบ่ใส่หลาย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เออลาคลิปแล้วบัด